สวัสดีครับ Culture Crush ครับ เราคัดสาระวัฒนธรรมองค์กรมาเสิร์ฟให้กับท่านถึงที่ที่นี่ในทุกๆสัปดาห์เลยนะครับ งานของพวกเราในฐานะที่ปรึกษาทางด้านการสร้างวัฒนธรรมองค์กรเนี่ย ก็คือเราต้องทำงานร่วมกับคน ที่จะเข้าไปขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงในองค์กรครับ คนกลุ่มนี้เนี่ย เขามีหน้าที่ที่จะต้องไปสร้างชุดประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับคนในองค์กร ให้เขาเปิดรับให้เขาเห็นประโยชน์ของมัน และมี mindset อย่างถูกต้อง เมื่อ mindset เปลี่ยน พฤติกรรมก็เปลี่ยนอย่างเป็นธรรมชาติ ซึ่งมันก็มีเครื่องมือหลายๆชิ้นนะครับ ที่เราจะต้องทำงานร่วมกันกับกลุ่มผู้จัดการ กลุ่มของ Changeagent ก็ตาม แต่มันมีเครื่องมือชิ้นหนึ่งครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่เป็นพื้นฐานแล้วกันนะครับ ที่เราคิดว่าคนที่จะมีหน้าที่ไปขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงเนี่ย จะต้องเข้าใจ สมการนี้ ก็คือสมการการเปลี่ยนแปลงของเดวิด ครีเชอร์นั่นเอง ประกอบไปด้วย V คูณ D คูณ F มากกว่า R V ย่อมาจาก Vision D ย่อมาจาก Dissatisfaction F First Steps ส่วน R ก็คือ Resistance V คูณ D คูณ F มากกว่า R เรามาดูกันดีไหมครับว่ามันคืออะไรกันแน่ไอ้สมการเนี่ย แล้วมันช่วยคนที่จะไปขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงอย่างไร V Vision จะไปไหน การเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะพาเขาไปที่ใด จุดหมายปลายทางมันคืออะไร เหมือนเรากำลังชวนคนบอกไปไปกันเถอะ แน่นอนครับคำถามแรกเขาต้องถามก่อนเลยว่าจะไปไหนนั่นเอง มาเปลี่ยนกันเถอะ เปลี่ยนไปไหนล่ะ เปลี่ยนไปทำอะไร ใช่ไหมครับ เพราะงั้นคนอยากรู้เขาว่าเป้าหมายปลายทางของการเปลี่ยนแปลงหรือการขับเคลื่อนองค์กรเนี่ย มันจะพาเขาไปตรงไหน ทำไปเพื่ออะไร เพราะฉะนั้นถ้าสิ่งนี้มันไม่เคลียร์มันไม่ชัดมันไม่มีเขาก็อาจจะไม่เอาด้วย ท่านต้องชัดเจนในภาพปลายทาง และภาพปลายทางเนี่ย ต้องมองในเลนส์ของเขาด้วยนะครับ ในฐานะพนักงานคนหนึ่งในฐานะคนที่ทำงานบัญชีทำงานจัดซื้อทำงาน เอช อาร์ ทำงาน ไอ ที เนี่ยปลายทางตรงนั้นเนี่ยมันเชื่อมโยงไปหาเขายังไง เราบอกว่าการปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยเนื่องจากว่ามันจะพาองค์กรไปสู่วิสัยทัศน์ใหม่ที่เราจะเป็นที่หนึ่งในใจลูกค้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันแปลว่าอะไรกันแน่ แล้วมันมีความหมายในงานของเขาในชีวิตประจำวันของเขาอย่างไร เพราะฉะนั้นการประกาศวิสัยทัศน์ขององค์กรอาจจะไม่ใช่คำตอบของเรื่อง V อย่างเดียวนะครับ มันต้องถูกแปล มันต้องถูกสื่อสารในระดับบุคคลให้ได้ด้วย ว่าเขาจะได้อะไรจากมัน แล้วมันคืออะไรกันแน่ และนั่นคือเป้าหมายที่จะไปครับ และแน่นอนครับ เวลาเราพูดถึงเป้าหมายที่จะไปตัว V แล้วเนี่ย เราก็ต้องมาดูว่าอ่ะแล้วตอนนี้เราอยู่ตรงไหนล่ะ ถูกไหมครับ จุดที่เราอยู่ก็คือว่ามันก็ต้องมีความไม่สมบูรณ์แบบ มีความไม่ลงตัว มีความไม่โอเค หรือ not good enough ก็คือตัว D นั่นเอง dissatisfaction เป้าหมายที่จะไป แล้วตอนนี้ฉันอยู่ไหนล่ะ ถ้าสมมุติว่าคนไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาอะไร หรือเขายังแฮปปี้ยังพอใจกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่อยู่เนี่ย มันก็ไม่มีแรงจูงใจอะไรที่จะให้เขาเปลี่ยนแปลงถูกไหมฮะ หรือจะให้เขาออกจากจุดนี้ไปสู่อีกจุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นคนคนนั้นเขาต้องมี dissatisfaction หรือความไม่พึงพอใจในจุดที่ตัวเองเป็นอยู่ มีทั้งสองอย่างนะครับ หนึ่งเขารู้อยู่แล้วนะครับ งั้นเราเชื่อมโยง V ไปหา dissatisfaction ในปัจจุบันเขาได้ อ่ะ อันนี้จบ ฉันมีปัญหาเรื่องงานอยู่ ฉันรู้สึกว่าองค์กรนี้ไม่แฟร์ ฉันรู้สึกว่าในฐานะที่ฉันเป็นคนที่ดูแลลูกค้าเนี่ยเหนื่อยอยู่คนเดียวเลย แต่ว่าคนอื่นๆในองค์กรเนี่ยคอยจะทะเลาะกับฉันอย่างเดียวเลย ไม่ได้มองลูกค้าเป็นศูนย์กลางอย่างฉันมอง แต่การขับเคลื่อนวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยมันจะทำให้คนในองค์กรเนี่ยมามีส่วนร่วมกับเรา การขับเคลื่อนวัฒนธรรมองค์กรครั้งนี้เนี่ยมันจะมี core value บางตัว ที่มันจะมาสร้างความแฟร์ให้ในองค์กรของเรา เห็นไหมฮะ ถ้าอย่างนี้เนี่ย dissatisfaction ที่มีอยู่ มันก็จะถูกแก้ได้ อันนั้นแบบแรกครับ ก็คือว่าเห็นปัญหาอยู่แล้วกับอีกแบบนึงเขาไม่เห็นปัญหา อ่ะ อันนี้คือหน้าที่ที่เราต้องไปชี้ให้เห็นครับ วันนี้อาจจะไม่มี แต่วันหนึ่งมันอาจจะมีก็ได้ วันหนึ่งอันใกล้มันกำลังจะมา เพราะการเปลี่ยนแปลง อะไรก็แล้วแต่ที่มันกำลังจะมาถึง โดยที่เขาอาจจะไม่รู้ตัว อันนี้เช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้เขาเห็น ถ้าเขาไม่เห็น และนี่คือดีครับ รู้เราอยู่ตรงไหนแล้ว รู้ว่าจะไปไหนแล้ว ต่อไปก็ต้องพาเขาเดิน มีคนมากมายเลยครับ รู้ว่าการออกกำลังกายเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี การกินอาหารดีๆเป็นเรื่องที่ดี แต่ทำไมไม่ได้ทำ เพราะเขาไม่มี first step เขาไม่มีก้าวแรกของมัน นั้น F ก็คือ first step นั่นเอง เราต้องมีส่วนช่วยให้เขาสามารถที่จะก้าวออกไปในเส้นทางนี้ อย่าคิดว่าคนจะเดินออกมาได้เองด้วยตัวเองได้นะครับ เราอาจจะต้องเข้าไปช่วยอำนวยความสะดวก ให้เขาสามารถเดินจากจุด A ไปสู่จุด B เนี่ยได้ง่ายขึ้น อาจจะต้องทำให้เขาเห็นแพลนที่ชัดเจน ที่มัน actionable ที่มันทำได้จริง ในบทบาทของเขา หลายๆคนไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหน อ่ะ เขาเห็นชัดเจนว่าเขาเริ่มจากตรงนี้ได้ อาจจะต้องไปให้ความรู้กับเขา เพราะเขาขาดความรู้ เขาเลยไม่ทำ เขาเลยไม่กล้า เขาขาดทักษะ การเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมองค์กรหลายๆครั้งมันเกี่ยวกับทักษะเขามีนะครับ หรือบางครั้งเขาอาจจะต้องการที่ปรึกษามาช่วยในระหว่างทาง โดยเฉพาะในช่วงแรก หรือเราอาจจะต้องไปช่วยเขาในงานบางด้านเลย ก็อาจจะเป็นไปได้ เพื่อให้เขาสามารถทำได้จริงในช่วงแรกๆได้ครับ ซึ่งอาจจะหมายรวมถึงการไปปรับเรื่องของ process การทำงาน เพื่ออำนวยความสะดวกให้คนสามารถที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างได้จริง ไปปรับ เค พี ไอ บางด้าน ไปปรับนโยบายบางด้านเช่นเดียวกัน เพื่อเอื้อให้มันเกิด first step และนั่นคือ สาม ตัว Vision Disatisfaction แล้วก็ First Step มากกว่า R Resistance ก็คือการต่อต้านนั่นเอง ถ้า สาม อันแรกดีแล้ว การต่อต้าน การที่คนไม่เอาด้วย กับเรื่องวัฒนธรรมองค์กรใหม่นั้น ก็จะดีขึ้นครับ และนี่คือเครื่องมือที่เราให้กับบุคคลหรือกลุ่มคนที่จะไปขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลง แล้วพบว่ามันได้ผล ก็อยากจะให้ท่านลองเอาสมการนี้ไปลองใช้ดูในการขับเคลื่อนของท่านนะครับ เราพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ